Tell me what you're looking for.
สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูภาพรวมดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีเมษในเดือนมิถุนายนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในเดือนนี้สำหรับคนที่อยากจะดูโดยการอ้างอิงนะคะจากวันเกิดของตัวเองก็คือจะเป็นช่วงวันที่ 13 เมษายนค่ะถึงวันที่ 13 พฤษภานะคะแต่ถ้าเกิดใครที่รู้ลัคนาตัวเองอยากจะดูแบบลัคนาก็สามารถดูคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ย้ำกันก่อน ย้ำอยู่เสมอเลยนะคะว่าการทำนายครั้งนี้เนี่ยอยากจะให้รับพลังงานดีๆจากไพ่ร่วมกันนะคะสิ่งไหนที่ดีเนี่ยเราก็เก็บไว้เป็นพลังใจเก็บไว้เป็นแนวทางนะคะส่วนสิ่งไหนไม่ดีเนี่ยก็คือถือว่าเป็นการเฝ้าระวังแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับทุกท่านที่มีการติดตามกด Subscribe นะคะก็ขอบคุณมากๆโอเคเดี๋ยวเราจะมาสู่ในเรื่องของขั้นตอนนะคะการเลือกไพ่กันเลยนะคะปิ๊งจะหยิบมาทั้งหมด12ใบค่ะ12ภพเรือน12เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะภาพรวม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 ชาวลัคนาราศีเมษกลุ่มธาตุไฟ ดูซิจะมีอะไรเกิดขึ้นขอดูหน้าไพ่ก่อนทำไมใบแรกมันก็ขมุกขมัวแล้วล่ะ <laughs> ดูตำแหน่งกันไปก่อนเนาะตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายค่ะคือตำแหน่งวินาศเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันในแต่ละใบกันนะคะเริ่มตั้งแต่ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกก่อนนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยในเดือนนี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษค่อนข้างที่จะรู้สึกอึดอัดใจทีนี้ไอ้ความอึดอัดใจเนี่ยมันอาจจะมาจากในเรื่องของการที่คุณคาดหวังการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สำเร็จ รวดเร็วอย่างที่ใจต้องการ หรือในเรื่องของเงื่อนไขบางอย่างนะที่คุณไม่สามารถที่จะเป็นอิสระได้อย่างที่คุณคิดทีนี้ถ้าเกิดมันขึ้นมาเป็นแบบนี้มันหมายถึงว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเบื่อหรือว่าเหนื่อยกับการเข้าสังคมเหนื่อยกับการที่จะต้องเจอผู้คนนะคะเพราะว่าคุณน่ะนะคะเป็นคนที่มีความชัดเจนอยู่แล้วด้วยความที่ว่าตัวคุณน่ะเป็นคนธาตุไฟด้วยเนาะเวลาตอนที่คุณเจอใครแล้วคุณมีความรู้สึกแฮปปี้คุณก็แสดงออกชัดเจนแต่ในระหว่างเดียวกันค่ะถ้าเกิดคุณเจอใครที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีหรือคุณรู้สึกอึดอัดใจไม่พอใจขึ้นมาเนี่ยสีหน้าคุณก็ออกค่ะ ถึงแม้จะพยายามเก็บอาการแค่ไหนอะยังไงมันก็หนีไม่พ้นนะคะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงแล้วกันสำหรับคนที่จะต้องทำงานเกี่ยวกับการเจอผู้คนนะคะในเรื่องของการเจรจาต่างๆปิ๊งเชื่อว่าคุณทำได้ดีอยู่แล้วแต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะมีการเว้นระยะนะคะในเรื่องของการเจอผู้คนอยากจะอยู่กับตัวเองหรือว่าอยู่กับคนที่คุณรู้สึกสนิทสุขกายสบายใจเท่านั้นนะคะไม่ได้แบบเปิดรับทุกคนให้เข้ามาวุ่นวายกับตัวเองมากมายเท่าไหร่นักซึ่งนะคะมันก็จะส่งผลดีในเรื่องของงานนะคะไพ่ใบนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของต้นกำเนิดนะคะลักษณะของลึงเนี่ยก็คือจะเป็นการที่จะกำเนิดสิ่งใหม่ๆอะไรใหม่ๆขึ้นมานะคะอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของพระศิวะนะถ้าเกิดใครเป็นสายเทพอย่างเงี้ยจะรู้อยู่แล้วมันจะหมายถึงอะไรคุณอาจจะได้งานใหม่คุณอาจจะได้สิ่งใหม่ๆหรือว่าอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะทั้งคนที่ทำงานประจำรวมถึงนะคะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวด้วยปิ๊งมองว่างานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วก็มั่นคงอยู่แล้วนะคะโดยภาพรวมของงานเนี่ยอยู่ในทิศทางที่ดีนะคะถึงแม้ตำแหน่งผู้ใหญ่นะตำแหน่งสุภะเนี่ยดูแล้วคือผู้ใหญ่เนี่ยไพ่มันขึ้นมาในเรื่องของการสวมหน้ากากหมายถึงอะไรตัวคุณจะต้องมีการปรับตัวค่ะนะคะตั้งแต่ใบแรกเลยเนาะเราคุยกันตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่ามันจะต้องเจอผู้คนมันจะต้องปรับตัวทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าตัวคุณเองเนี่ย มีอำนาจด้อยกว่าหรือว่าคุณต้องการให้ผู้ใหญ่เมตตาเนี่ยคุณจะต้องทำให้ท่านเอ็นดูคุณจะต้องทำให้ท่านรู้สึกรักคุณเมตตาคุณนะคะก็ต้องปรับเปลี่ยนตามสภาวะกันไปแต่ว่ามันเหมือนกับว่าการที่จะขอหรือว่าแลกเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นลักษณะของการให้โดยเสน่หาแต่ว่าจะเป็นลักษณะของการให้โดยการที่ต่างคนต่างมีผลประโยชน์ตอบแทนส่วนเรื่องที่อาจจะต้องเฝ้าระวังนะน่าหนักใจแล้วก็อาจจะเหนื่อยใจสักนิดนึงนั่นก็คือในเรื่องของตำแหน่งการเงินค่ะนะคะตำแหน่งกระดุมพระนะขึ้นมาเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินเนี่ยสภาพคล่องทางการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะฝืดนิดนึงนะคะเนื่องจากว่านะตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการใช้จ่ายอะไรที่มันเกินตัวตั้งแต่ประมาณช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาพอมาเป็นตรงนี้มันก็อาจจะติดขัดมากขึ้นแต่มองในมุมดีนะอย่าลืมนะคะว่าดาวพฤหัสมีการย้ายนะเข้าไปสู่ในเรื่องของตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งการเงินของคุณชาวลัคนาราศีเมษจึงจะต้องมีการไตร่ตรองในเรื่องของการคิดมากขึ้นหรือบางคนนะใช้จ่ายโดยการที่ไม่ได้วางแผน ไม่ได้เขียนในเรื่องของรายรับรายจ่ายทำให้ตัวคุณเองเนี่ยพลาดนะคะบางสิ่งบางอย่างไปเช่นในเรื่องของรายละเอียดปลีกย่อยอะไรต่างๆที่คุณเสียเงินมากเกินไปโดยใช่เหตุนะคะก็ให้ปรับปรุงให้แก้ไขตรงนี้ขยายไพ่เพิ่มเติมอีกใบนึงละกันตำแหน่งการเงิน ถ้าเกิดจะเสียมันจะเสียเกี่ยวกับที่บ้านนะสิ แน่นอนนะที่บ้านที่อยู่อาศัยหรือว่าคนในครอบครัวของคุณนะคะซึ่งมันก็ไปสอดคล้อง กับตำแหน่งพันธุนะคะเพราะว่าตำแหน่งพันธุเกี่ยวกับในเรื่องของญาติพี่น้องญาติพี่น้องจะเอาความเดือดร้อนมาให้แน่นอนนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของแบบ ความเหนื่อยหน่ายเบื่อหน่ายกับบางคนที่มีพฤติกรรมไม่น่ารักนะคะหรือว่าสร้างปัญหาให้ก็ยังคงเอาปัญหามาให้คุณอยู่ตลอด มันก็เหนื่อยใจจริงๆเนาะ เอาเป็นว่าค่อยๆคุยกันละกันนะคะแต่ถ้าเกิดไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้ให้ระวังในเรื่องของการที่จะทะเลาะขัดแย้งกันหรือว่ามีปากเสียงกันค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะสำหรับในเรื่องของครอบครัวส่วนนะคะในเรื่องของการที่คุณจะหางานใหม่บางคนอยู่ที่นี่มาสักพักนึงแล้วรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเบื่อเนาะอยากจะหางานใหม่อ่ะมันจะเป็นไปได้ไหมน่ะมันยังไม่ได้มันต้องอยู่ที่เดิมก่อนเพราะขึ้นมาว่าถ้าเกิดคุณหางานใหม่มันจะเป็นการเหมือนกับ อารมณ์คล้ายๆหมีเสือปะจระเข้อะแทนที่ไปแล้วมันจะดีขึ้นมันกลับกุ้มใจมากกว่าเดิม ใจเย็นๆก่อนนะคะค่อยเป็นค่อยไปตาม step นะคะแล้วก็ไพ่มันก็ขึ้นมาอยู่แล้วตำแหน่งในเรื่องของสหัชชะมันเกี่ยวกับในเรื่องของสังคม มันเป็นไพ่ที่คุณนอนอยู่นิ่งๆแปลว่าอะไรปิ๊งบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่อยากเจอใครไม่อยากพูดคุยกับใครนะคะเอาเป็นว่าอยู่ยังไงก็ได้ขอให้มีความสุขแต่ไม่ใช่ว่าอยู่คนเดียวแล้วนอยนะไพ่ขึ้นมาว่าอยู่คนเดียวอาจจะติดจิตตกนอยมากขึ้นนะคะฉะนั้นเวลาตอนที่คุณมีความรู้สึกดิ่งหรือนอยเนี่ยคุณอาจจะแก้นะคะหรือว่าเสริมโดยเป็นในเรื่องของการที่จะไปคุยกับใครหรือว่าหากิจกรรมอะไรบางอย่างที่ตัวเองชอบก็ได้นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นงานอดิเรกที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกสุขกายสบายใจนะคะอย่างน้อยก็มีในเรื่องของพื้นที่ที่เป็น safe zone พื้นที่ที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณสามารถปล่อยตัวปล่อยใจได้ส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่ง ปุตตะนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการเรียนการศึกษา รวมถึงในเรื่องของการแบบไปทำงานที่ใหม่ๆต่างประเทศนะคะขึ้นมาเนี่ยมันยังไม่มีเกณฑ์ขึ้นมาเท่าไหร่นักช่วงนี้ถ้าเกิดใครที่มีในเรื่องของการทำเอกสารนะคะไม่ว่าจะเป็นกู้บ้านกู้รถหรือว่าทำธุรกรรมอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับแบงก์เนี่ยมันจะยุ่งยากเป็นพิเศษต้องรอนิดหนึ่งนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมีการแบบ ทำเรื่องเอกสารอะไรไปเนี่ยบางคนอาจจะแบบโอ้โหได้ผลนะหมายถึงว่าผลอนุมัตินะคะมันอาจจะอยู่ประมาณสัก3วัน7วันของคุณเนี่ยอาจจะประมาณสัก14วันนะประมาณครึ่งเดือนเลยก็ให้อดทนรอหน่อยละกันนะสุดท้ายจะสำเร็จไหมสุดท้ายจะสำเร็จนี่แหละแต่แค่ต้องรอเท่านั้นเองส่วนในเรื่องของการคิดการทำอะไรใหม่ๆการหารายได้เพิ่มเติมในเดือนนี้เนี่ยอาจจะเป็นการที่ต้องไปทบทวน ในที่นี้หมายถึงอะไรอาจจะมีธุรกิจบางอย่างอะไรบางอย่างที่คุณลองตั้งใจทำแล้วก็ลงมือทำแล้วมันยังไม่สำเร็จให้กลับเอาสิ่งเดิมๆตรงนั้นประสบการณ์เดิมๆเนี่ยมาพัฒนาต่อยอดรวมถึงการนำของเก่าหรือสิ่งที่เราเคยทำอดีตเนี่ยกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะส่วนตำแหน่งอลิมีไหมไม่มีแล้วแหละ ขึ้นมานะในเรื่องของอลิการทะเลาะกันขัดแย้งกันเนี่ย ดูแล้วอลิไม่ค่อยมีแต่ถามว่ายังมีคนนินทาอยู่ไหมมันต้องมีอยู่แล้วดูตำแหน่งวินาศสิเห็นไหมก็ยังมีคนพูดถึงคุณไม่ดีนะอย่าไปสนใจเลยชีวิตคนเรามันก็แค่นี้แหละนะคะพระพุทธเจ้ายังถูกนินทาเลยนะภาษาอะไรกับคนนะคะโฟกัสตัวเองโฟกัสคนที่คุณแคร์นะคะหรือว่าหาความสุขกายสบายใจไม่ต้องไปสนใจ อะไรที่มันไร้สาระอะปิ๊งมองว่าไร้สาระไม่ควรให้ค่านะคะเราเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าใครอยากจะนินทาอยากจะว่าร้ายอะไรเราก็ปล่อยเขาไปตามธรรมชาติส่วนนะคะในเรื่องของความรักค่ะเรามาดูกันสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วเนี่ย มันจะเป็นอารมณ์คล้ายๆเหมือนจุดอิ่มตัวคือคุณอาจจะคบกันมาสักระยะหนึ่งคุณมีความเป็นตัวเองแบบต่างคนต่างเป็นตัวเองทีนี้มันก็เลยไปว่าต่างคนต่างไม่ปรับ บางทีเราคาดหวังนะคะให้คู่ของเราเนี่ยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรบางอย่างเขาก็ไม่สามารถทำได้ในระหว่างเดียวกันค่ะตัวเราก็ไม่สามารถปรับเปลี่ยนให้ตรงใจเขา 100% เหมือนกันฉะนั้นเดินกันคนละครึ่งทางนะคะบางทีในเรื่องของความรักที่มันสมบูรณ์แบบอะมันไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนกันทุกอย่างแต่ขออย่างเดียวขอให้คุณเข้าใจในคนรักของคุณนะคะเขาพร้อมที่จะอยู่กับคุณในวันที่คุณไม่น่ารักก็ขอให้ประคับประคองความสัมพันธ์กันไปไม่ได้มีเกณฑ์เลิกลานะคะแต่อาจจะรู้สึกเหนื่อยหน่ายกับพฤติกรรมบางอย่างนะคะของทั้งคู่นั่นเองส่วนคนโสดไหนดูซิ คนโสดเป็นยังไงจะมีคนเข้ามาไหมโอ้โหคนโสดมีสิ ยิ้มแฉ่งเลยนะอันนี้ดีสำหรับคนโสดนะคะเพราะว่าขึ้นมาในเรื่องของการที่จะได้สานความสัมพันธ์มันขึ้นมาเกี่ยวกับการเพิ่มเพื่อนอ่ะแปลว่าอะไรคุณอาจจะได้คบหากับเพื่อนคุณอาจจะได้ รู้จักคนใหม่จากการที่เพื่อนแนะนำทีนี้อีกใบหนึ่งที่มันขึ้นมามันเป็นการซ่อนมันเป็นการที่เหมือนกับเราไม่รู้ในอีก part หนึ่งเช่นบางคนเป็นเพื่อนกันมานานนะคะเราอาจจะเจอเขาในเวอร์ชันอื่นๆแต่ว่าณเวลานี้นะคะเราอาจจะเหมือนกับมองเขาในอีกแบบหนึ่งนะคะคือบางคนเนี่ยพอเป็นเพื่อนกันมานานนะอาจจะมีความรู้สึกเขินนะแต่ของคุณเนี่ยมันขึ้นมาว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณได้คบหาเพื่อนนะคะคนใกล้ตัวหรือคนที่รู้ในเรื่องของตัวตนของกันและกันอยู่แล้วมันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันอยู่ในทิศทางที่ดี ส่วนในเรื่องของสุขภาพค่ะเรามาดูกันตำแหน่งสุขภาพตำแหน่งมรณะ สุขภาพต้องระมัดระวังเลยนะคะอันดับแรกก็คือในเรื่องของความเครียดมันขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกแล้วเห็นไหมคุณเครียดคุณกดดันตัวเองฉะนั้นมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการนอนหลับพักผ่อนค่ะนะคะรวมถึงในเรื่องของการปวดหัวโดยเฉพาะคนที่เป็นไมเกรนอยู่แล้วเนี่ยช่วงนี้อาจจะมีอาการถี่มากกว่าปกติก็ขอให้ดูแลสุขภาพแล้วก็ทานอาหารนะคะนอนพักผ่อนให้เพียงพอก็แก้ได้ ส่วนเกณฑ์อุบัติเหตุมีไหม โอ้ยอุบัติเหตุไม่มีนะคะถ้าเกิดสิ่งที่จะต้องเฝ้าระวังก็คือในเรื่องของการเดินทางการเดินทางไกลๆการเดินทางไปที่ใหม่ๆอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้แต่ว่าเป็นอุบัติเหตุที่เป็นเล็กๆน้อยๆเท่านั้นค่ะไม่ต้องไปซีเรียสนะคะไม่ได้มีอะไรถึงขั้นแบบร้ายแรงที่เราจะต้องวิตกกังวล และนะคะในเรื่องของการขยายเพิ่มเติมก็คือเดี๋ยวปิ๊งจะดูให้นะคะว่าการทำบุญเสริมในเดือนนี้เนี่ยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยจะต้องทำบุญแบบไหนยังไง ทำบุญอะไรบ้างปล่อยปลาได้นะถวายเทียนถวายหลอดไฟได้หมดนะคะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการถวายสังฆทานอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับน้ำได้หมดเลยอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเป็นการเสริมดวงคุณในเดือนนี้ไปนะคะส่วนในเรื่องของตำแหน่งลาภะค่ะคราวนี้แหละค่ะตำแหน่งสุดท้ายที่จะทำให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกชื่นอกชื่นใจกันแล้วล่ะนะคะนี่ดูสิตำแหน่งลาภะพระพิฆเนศ เป็นตัวแทนของความสำเร็จค่ะแปลว่าอะไรมีโอกาสที่จะ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่สูงมากๆนะคะอันนี้เป็นไพ่ที่แบบอยู่ในหมวดที่ดีสูงมากนะคะชุดนี้มีทั้งหมด90ใบ อันนี้อยู่ติด1ใน3 1ใน5ประมาณนี้เลยนะคะทีนี้สื่อนำโชคจะมาจากไหนก็หนีไม่พ้นกับการขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางคนไปวัดลองเสี่ยงเซียมซีหน่อยนะคะหรือว่าบางคนมีในเรื่องของการกราบไหว้พระพิฆเนศอยู่แล้วก็ลองขอพรกับท่านดูนะคะส่วนในเรื่องของเลขนำโชคค่ะที่ปิ๊งจะหยิบให้นะคะปิ๊งจะหยิบมาทั้งหมด3ใบ3ใบนี้เนี่ยจะเป็นเลขนะคะที่เป็นเลขเด่นก่อนขอโทษค่ะ ล่วงไปนิดหนึ่งนะคะไพ่ล่วง มีเลขเด่นแล้วก็เลขรองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะเป็นแบบไหนยังไงดูซิ1 2 3โอเคดูแต่ใบแรกเลยนะ1 9 4นะคะอันนี้เลขเด่นก็คือ194ส่วนเลขรองก็คือเลข5และเลข6ค่ะก็ขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีเมษส่วนใครนะคะที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งนะคะในการทำคลิปครั้งนี้ก็สามารถเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ง่ายๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันมาได้เลยแล้วเจอกันใหม่เดือนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
Tell me what you're looking for. Yeah.